ทำนายความฝันเลขนำโชค ฝันเห็นเหรียญต่างประเทศจำนวนมาก แปลว่าอะไร ฝันเห็นเหรียญต่างประเทศจำนวนมาก แปลว่า ท่านจะมีโชคทางด้านหน้าที่การงาน ช่วงนี้นะคะ ท่านจะมีความคิดสับสน เป็นช่วงที่ยังค้นหาตัวเองไม่เจอว่าต้องการอะไรในชีวิต แต่จะมีโชคลาภได้มาโดยปาฏิหาริย์ จะมีโชคลาภจากการเดินทางไกล มีดวงจะได้พบคนต่างชาติต่างภาษา มีดวงเดินทางไกล เป็นจังหวะที่การเงินหมุนเวียนไม่ขาดสาย เป็นช่วงที่จะมีผู้ใหญ่คอยช่วยเหลืออุปถัมภ์ทางด้านหน้าที่การงาน หน้าที่การงานของท่านจะก้าวหน้าค่ะ เป็นช่วงที่ว่าคุณน่ะจะได้รับความรัก คุณจะได้รับความช่วยเหลือจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ในด้านหน้าที่การงานเนี่ยจะมีคนคอยให้ความช่วยเหลืออยู่เสมอ จะมีคนอุปถัมภ์ จะได้พบผู้ใหญ่ที่จะมาคอยอุปการะ จะหางานใหม่ได้ ได้งานดี จะมีผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือ จะได้รับข่าวดีทางด้านหน้าที่การงาน มีเกณฑ์ที่จะได้เงินก้อนโต ร่างกายจะแข็งแรงดี สุขภาพร่างกายสมบูรณ์ดีค่ะ จะได้รับข่าวดีจากทางไกล งานก็ถือว่าราบรื่น ผลงานเนี่ยก็จะถือว่าถ้าเป็นเรื่องหน้าที่การงานเนี่ยถือว่ามีความมั่นคงนะคะ ผลงานเนี่ยจะเป็นที่ยอมรับนะคะ ผลงานจะเป็นที่ยอมรับในสังคม เลขนำโชค สอง สี่ สอง สี่ ค่ะ